ก๊อกก๊อก ท่านอาวุโสชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างประตูเคาะประตูเบาๆในลานบ้านที่เดิมทีเสียงดังพลันเงียบสงบลงในพริบตาไม่มีคนเอ่ยอันใดชายหนุ่มที่เคาะประตูอยู่ก็ไม่กล้าเร่งรัดได้แต่ยืนรออยู่เงียบๆนอกประตู ใครกันผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีเสียงโจอี้ดังขึ้น ท่านอาวุโสนายท่านของข้ามาเยี่ยมเยียนท่านชายหนุ่มเองก็มิได้บอกว่านายท่านของตนเป็นใครทว่าในเมืองหลวงนั้นคนที่รู้ว่าโจอี้อยู่ที่ใดมีเพียงคนเดียวเท่านั้น แอดไม่นานประตูก็ถูกเปิดออกจากด้านในชายหนุ่มด้านนอกประตูพลันฉีกยิ้มประจบทว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นกลับพบว่าผู้ที่เปิดประตูมิใช่โจอี้ แต่เป็น ชายหนุ่มที่แต่งกายประหลาดผู้หนึ่ง เข้ามาสิชายหนุ่มสวมเสื้อตัวยาวสีเทาบนศีรษะเกล้ามวยผมแต่ใบหน้านั้นกลับบนใบหน้าไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไรดีใบหน้าดำคล้ำเมื่อมองไปก็น่าตกใจอยู่บ้างคนผู้นี้ก็มิใช่ใครอื่นเป็นหลี่จือจินนั้นเองวิชาแพทย์ของโจอี้ไร้กาจจริงๆในสิบวันนี้เขาล้างพิษในร่างหลี่จือจินจนหมดแม้แต่ตุ่มบนใบหน้าหลี่จือจินก็ยังใส่ยาให้นางเวลานี้มันเริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้วหลังจากหลี่จือจินสุขภาพดีขึ้นก็ทำตามสัญญาที่ตนลั่นวาจาไว้นางไปเคาะประตูกลับโจอี้สามครั้งและคำนับเก้าหนคราแรกโจอี้ยังรู้สึกปรีดาอยู่บ้าง ถูกเด็กสาวนางหนึ่งดูเบาเช่นนั้นในใจเขาย่อมต้องมีเพลิงโทสะคุกรุ่นทว่าหลังจากนั้นโจอี้ก็ยิ้มไม่ออกเสียแล้วไม่รู้ว่าเป็นลูกสาวบ้านไหนกันช่างดื้อดึงเสียเหลือเกิน หลังจากคำนับเสร็จ นางก็ตะโกนเรียกโจอี้ว่าอาจารย์ตอนแรกโจอี้นั้นมึนงงยิ่งนักแต่หลังจากได้สติเขาก็รีบไล่นางออกไปนี่มิใช่ว่าล้อกันเล่นกระมังในเมืองหลวงคนที่อยากจะเป็นศิษย์ของเขามีอยู่มากมายยิ่งพวกลูกหลานตระกูลเก่าแก่ก็ยังมาต่อแถวให้โจอี้เลือก สรร โจอี้ไม่มีใจคิดรับศิษย์แม้แต่คนเหล่านั้นก็ยังไม่รับเป็นศิษย์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนอย่างหลี่จือจินทว่าหลี่จือจินนั้นกลับมีนิสัยร้ายกาจยิ่งนัก นางติดตามอยู่ข้างกายโจอี้อย่างหน้าไม่อายนามพวกห่อผ้าของตนเองไปไว้ในบ้านโจอี้ต่อให้เขาและอย่างไรก็ไม่ยอมไปเท่านี้ก็แล้วไปเถิดแต่ยายหนูนี้ยังวิ่งเต้นไปทั่วเพียงไม่กี่วันก็ทำลายสมุนไพรล้ำค่าของโจอี้ไปนับไม่ถ้วนนิสัยเช่นนี้ทำให้โจอี้ปวดหัวยิ่งนัก แต่อีกฝ่ายยังเป็นเพียงเด็กสาวนางหนึ่งเขาจะตีก็ตีไม่ลงจะไล่ก็ไล่ไม่ไปวันๆได้แต่ทนคับข้องใจ เข้ามาสิถ้าไม่เข้าข้าจะลงกลอนประตูแล้วนะหลี่จือจินเห็นบุรุษผู้นี้เอาแต่จ้องหน้านางไม่มีท่าทีว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาก็กลอกตา หาโอ้นายท่านชายหนุ่มรีบหมุนกายกลับทันทีแล้วเดินไปข้างรถม้าคันนั้นเพื่อรับตัวเจ้านายของตนเอง หลี่จือจินเพิ่งจะสังเกตเห็นรถม้าธรรมดาธรรมดาคันนั้นนางหรี่ตาลงเล็กน้อยโจอี้มีนิสัยแปลกประหลาดทั้งยังปลีกตัวมาพำนักอยู่ที่นี่หลายวันมานี้ไม่มีใครมาเยือนที่นี่สักคนแขกผู้มาเยือนในเวลานี้วิเศษวิโสมาจากไหนกัน ขณะที่นางกำลังครุ่นคิดอยู่ก็เห็นม่านบนรถม้าถูกเลิกขึ้นก่อนบุรุษผู้หนึ่งจะก้าวออกมาจากด้านในตัวรถบุรุษผู้นี้เพียงปรากฏกายออกมาก็สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั้งหมดทว่าเรื่องบังเอิญนั้นก็คือ หลี่จือจินรู้จักคนผู้นี้คราแรกนางตกใจต่อมานางก็รีตาลงสุดท้ายนางก็รีบก้มหน้าลงไม่กล้าสบตากับบุรุษผู้นั้น รอจนนางก้มหน้าลงแล้วถึงฉุกนึกได้ตอนนี้ตนเองมิใช่หลี่จือจินอีกต่อไปแล้ว บัดนี้ นางมีนามว่าซูหลีตั้งแต่วันที่นางคิดจะมีชีวิตอยู่ต่อไป นางก็คือซูหลีแล้ว เวลานี้หลี่จือจินได้ตายไปแล้ว นางกระพริบตาเล็กน้อยปกปิดอารมณ์ความรู้สึกของตนเองทำเพียงยืนเคารพอยู่ตรงนอกประตูสงบนิ่งราวกับมิได้ดำรงอยู่ไม่มีท่าทีดังเช่นเมื่อครู่แม้แต่น้อย ตอนที่เจ็ดสิบเลซูหลี บุรุษที่ก้าวลงมาจากรถม้าผู้นั้นสวมชุดผ้าไหมปักสีดำตลอดร่างบนกายเจือด้วยกลิ่นอายน่าเกรงขาม แต่สิ่งที่ดึงดูดผู้คนมากที่สุดเห็นจะเป็นใบหน้างามเป็นเอกไม่มีสองของคนผู้นี้ซูหลีชำเลืองมองอีกฝ่ายเพียงเล็กน้อยก็ไม่กล้ามองอีกเล่าลือกันว่าไหวอ๋องถือเป็นชายงามอันดับหนึ่งในเมืองหลวงทว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าคนผู้นี้เกรงว่าไหวอ๋อง เองก็ยังต้องเสียหน้าเพียงแต่คนผู้นี้มีรูปร่างค่อนข้างสูงคนปกติแล้วไหนเลยจะกล้าเอาคนผู้นี้มาล้อเล่นเช่นนั้นมิใช่ว่าเบื่อชีวิตหรือไร ฉินเย่หานเดินไปถึงเบื้องหน้าซูหลีเห็นนางก้มหน้ากล้ามองแค่ปลายเท้าตนเองก็กวาดตามองนางปราดหนึ่ง แล้วเดินผ่านหน้านางเข้าโรงหมอเมื่อฉินเย่หานเดินจากไปไกลแล้วซูหลีถึงค่อยกล้ายืดกายขึ้น งงงันอะไรอยู่รีบไปนำชามาขณะที่ซูหลีกำลังงงงันทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคลุมเครือดังขึ้น นางเงยหน้ามอง ไปก็เห็นว่ามีบุรุษอ้วนท้วมสมบูรณ์ยืนอยู่ตรงหน้านาง นางกลอกตาเบาๆก็ดี นางเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าคนใหญ่คนโตเช่นนี้มาเยือนหมู่บ้านเล็กเช่นนี้ได้เยี่ยงไร ขอรับนางตอบรับเสียงเบาถอยหลังไปได้สองก้าวก็หมุนกายเดินไปทางห้องครัว ภายในโรงหมอเงียบสงบเป็นที่สุดซูหลีถือถาดไม้สีแดงเดินเข้าไปยังด้านในเรือนหลัก นายน้อยไปฉินมองเห็นคุณชายของตนเดินถือของเข้ามาแต่ไกลพลันคิดจะยื่นมือออกไปรับของจากอีกฝ่ายตามจิตใต้สำนึกข้าทำเองซูหลีมองนางปราดหนึ่งและเดินเบี่ยงตัวหลบเข้าไปด้านใน ไปฉินผู้นี้เป็นสาวใช้ที่ซูฮลีพาติดตัวมาด้วยครั้งนี้ซูหลีทำให้ซูไทผู้เป็นบิดาโกรธยิ่งนักต้องมาหมู่บ้านธุรกันดารเช่นนี้ก็แล้วไปเถิดแต่คนที่ติดตามมาข้างกายยังมีเพียงแม่นมกับไปฉินเท่านั้นหากซูไทรู้ว่าเป็นเพราะการกระทำของตนเองทำร้ายซูหลีตัวจริงจนตายก็ไม่รู้ว่าในใจเขาจะรู้สึกอย่างไร ในดวงตาของซูหลีมีระลอกความรู้สึกว่าผ่านนางถือถาดเดินเข้าไปในเรือนหลักแล้วสุขภาพของท่านประมุขเวลานี้ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ขณะที่นางเดินเข้ามา ก็ได้เห็นโจอี้ชักมือกลับจากข้อมือฉินเย่หาน พอดี เมื่อครู่นี้โจอี้จับชีพจรให้ฉินเย่หานอย่างเห็นได้ชัดซูหลีกำลังงงงันทว่านางพลันรู้สึกเยือกเย็นไปทั้งร่างเมื่อเงยหน้าขึ้นก็ประสบดวงตาลุ่มลึกคู่นั้นของฉินเหย่าเขามีดวงตาหงที่งดงามยิ่งนักในตาลุ่มลึกราวกับสนามพันปีก็มีปานเพียงปลายตามองเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนตกสู่วังวนในดวงตาเขาซูหลีพลันเยียบเย็นในอก นางรีบก้มหน้าลงไม่กล้ามองเขาอีก เจ้ามาทำอันใดโจอี้มองเห็นซูหลีก็ปวดศีรษะปราบสาวน้อยนางนี้ช่างไม่รู้ความเอาเสียเลยไม่หัดดูเสียบ้าง ว่าคนที่นั่งอยู่กับเขาเป็นใครจู่ๆก็เดินอุตลุดเข้ามา ใต้เท้าด้านนอกท่านนั้นเรียกให้ศิษย์ยกชาเข้ามาขอรับซูหลีก้มหน้าลงก่อนจะผลักความรับผิดชอบออกจากตัว วางของลงแล้วเจ้าก็ออกไปได้โจอี้ย่นหัวคิ้วพลางโบกมือพูดอย่างรำคาญเล็กน้อยซูหลีได้ยินดังนั้นก็ก้าวไปด้านหน้าสองสามก้าวแล้วค้อมกายลงนำถ้วยและการนำชาวางลงบนโต๊ะเล็กๆซึ่งตั้งอยู่ระหว่างโจอี้และฉินเย่หาน ในระหว่างขั้นตอนทั้งหมดนางสามารถรู้สึกได้ถึงสายตาเยือกเย็นของฉินเย่หานซึ่งตามติดอยู่บนร่างนางซูหลีใจสั่นพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่เหลือบตามองราวกับคนที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้เป็นเพียงแขกธรรมดาของโจอี้จริงๆนี่เป็นศิษย์เลวที่ข้าน้อยรับเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ดื้อรั้นเป็นที่สุดคุณชายอย่าได้ไปรู้จักกับนางเลยอาจเป็นเพราะเวลาที่ฉินเย่หานมองซูหลีนั้นนานเกินไปโจอี้พลันเอ่ยปากขึ้นอธิบายสถานะของซูหลี ตอนที่แปดไม่อยากมีมือแล้วหรือ บนใบหน้าของซูหลีมีรอยยิ้มวาดผ่านก่อนหน้านี้โจอี้เอาแต่ยืนกรานไม่ยอมรับนางเข้าเป็นศิษย์ทว่าเวลานี้เขากลับรู้จักปกป้องนางเสียด้วยดูท่าหลายวันมานี้นางคงไม่ทรมานเปล่าแล้วอืมฉินเย่หานเย็นชายิ่งนักมีเพียงเสียงตอบรับหนึ่งคำรบก่อนเขาจะเคลื่อนสายตาออกไปไม่มองซูหลีอีกคิดไม่ถึงว่าซูหลีได้ยินคำพูดประโยคนี้กลับดีใจจนลืมตัวขณะที่นางก้าวถอยไม่ทันระวังก็พลันเหยียบชายเสื้อตนเองจนหกคะมำไปด้านหน้า พริบตานั้นนางก็ตกลงสู่อ้อมกอดเยือกเย็นของคนผู้หนึ่ง ซูหลีพลันแข็งค้างไปทั้งร่าง มัวทำอะไรอยู่ยังไม่รีบลุกขึ้นอีกโจอี้เองก็คิดไม่ถึงว่าซูหลีจะก่อเรื่องเช่นนี้เขาร้อนรนขึ้นมารีบบอกให้ ซูหลีลุกขึ้นทันที ทว่าซูหลีจนหนทางเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ทำให้นางข้อเท้าพลิก นางอยากจะลุกขึ้น แต่ทำอย่างไรก็ลุกไม่ขึ้นตรงกันข้ามตลอดร่างกลับล้มลงบนตัวฉินเย่หาน ภายใต้ความตื่นตระหนกมือไม้ของนางก็ปัดป่ายสเปสปะอยู่บนตัวฉินเย่หานจนไม่ระวังสัมผัสโดนบางสิ่งที่ร้อนเผา หากเจ้ายังจับมั่วซัวอีกมือข้างนี้คงไม่ต้องการแล้วกระมังเสียงของฉินเย่หานดังอยู่เหนือศีรษะนาง ซูหลีร่างแข็งทื่อต่อให้นางโง่งมก็พอที่จะเข้าใจว่าเมื่อครู่ตนเองสัมผัสโดนสิ่งใดเข้าโดยไม่ระวัง นางตกใจไม่กล้าขยับตัวซีซัวอีกเมื่ออยู่ต่อหน้าคนผู้นี้นางมักจะก้มศีรษะลงโดยไม่ตั้งใจเพียงก้มหน้าลง ศีรษะของนางก็อยู่ตรงตำแหน่งที่น่าเก้อเขินพอดิบพอดี อายาเจ้าเด็กนี้ยายจึงสะเพร่าเช่นนี้ขณะที่สถานการณ์กำลังเข้าตาจนซูหลีก็รู้สึกว่าร่างเบาขึ้นนางถูกโจอี้ดึงตัวขึ้นจากทางด้านหลังนางมองไปทางโจอี้อย่างซาบซึ้งใบหน้ายังคงมองประเมินนางไม่คุ้นเคยกับฉินเย่หานเท่าใดนักทว่าจะดีจะเลวอย่างไรตอนนั้นนางก็เคยศึกษาเกี่ยวกับคนผู้นี้มาก่อนว่ากันว่าสิ่งที่ฉินเย่หานไม่ชอบที่สุดก็คือผู้อื่นสัมผัสกาย นาง คงไม่เพียงเกิดใหม่ก็ต้องตายอย่างน่าอนาถหรอกนะ ซูหลีอดมองดูฉินเย่หานอย่างระแวดระวังไม่ได้ทว่ากลับเห็นใบหน้าหล่อเหลาของฉินเย่หานทะมึงทึง บรรยากาศ พลันตึงเครียด ออกไปเสียเจ้าจงไปนิ่งสำนักผิดหน้ากำแพงสี่ห้าเดือนนี้อย่าได้ออกมาโจอี้ผลักซูหลีไปทางประตู พลางกล่าวอย่างอารมณ์เสียซูหลีรู้ดีในอกที่โจอี้ทำเช่นนี้ก็เพื่อช่วยนาง เวลานี้นางเองก็ไม่ทันได้คิดให้มากความเพียงกล่าวว่า ศิษย์รู้ผิดแล้วหวังว่าจะได้ไถ่โทษให้ฝากเอ้ยคุณชาย ศิษย์จะไปเดี๋ยวนี้พูดจบก็ออกจากเรือนหลักโดยไม่หันกลับมาอีก โจอี้เห็นภาพนางหนีเช่นนี้ก็ทั้งอารมณ์ดีทั้งนึกขัน อาจารย์ดีต่อศิษย์ผู้นี้ไม่เลวฉินเย่หานมองโจอี้ปราดหนึ่งพลางกล่าวเสียงเบา โจอี้เก็บสีหน้าก่อนจะกลับไปนั่งตรงหน้าฉินเย่หานใหม่ก็แค่คนน่าสงสารผู้หนึ่ง ฉินเย่หานได้ยินดังนั้นก็มิได้กล่าวอันใดให้มากความอีก เขายกถ้วยชาขึ้นจากโต๊ะแล้วจิบเบาๆน้ำชาเย็นชืดนักคนน่าสงสารผู้นี้ใจกล้าไม่เบาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ยังกล้ายกชาเย็นชืดเข้ามา ร่างกายของคุณชายไม่มีปัญหาพิษก็ถูกขจัดหมดแล้วนับว่าเป็นโชคดีในยามเคราะห์ร่างกายทนพิษนับร้อย ต่อไปคงไม่ต้องใช้ข้าน้อยอีกแล้วโจอี้นิ่งลงเล็กน้อย ก่อนจะดึงบทสนทนากลับมาที่เรื่องร่างกายของฉินเย่หาน ฉินเย่หานได้ยินดังนั้นก็มองเขาเพียงเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าอาจารย์ยังไม่ยินดีกลับเมืองหลวงกับข้า อีกหรือ โจอี้ส่ายศีรษะสายตามองไปนอกหน้าต่างราวกับกำลังหวนคิดถึงบางสิ่ง เมืองหลวงวุ่นวายข้าน้อยอายุมากแล้ววันหน้าคิดเพียงอยากเที่ยวชมล่องไปในใต้หล้าใช้ชีวิตอย่างสบายใจต้องรบกวนคุณชายแล้ว ตอนที่เก้ารับสิทธิ์อย่างเป็นทางการ พูดมาถึงตรงนี้ฉินเย่หานก็ไม่คาดคั้นอีกฝ่ายต่อเขาเพียงนั่งอยู่ที่นี่พักหนึ่งหลังจากนั้นก็ไปจากเรือนของโจอี้จวบจนเขาจากไปก็ไม่เห็นคนที่ตกลงในอ้อมแขนเขาอีกฉินเย่หานเองก็ไม่ถามให้มากความเขาขึ้นรถม้าภายใต้สายตามองส่งของโจอี้ หลังจากรถม้าแล่นออกไปไกลแล้วฉินเย่หานก็พลันร้องให้คนหยุดรถลง นายท่านบุรุษที่เพิ่งเคาะประตูเรือนโจอี้เมื่อครู่ขี่ม้าไปด้านข้างรถม้าเพื่อฟังคำสั่งของฉินเย่หาน จงไปตรวจสอบสิทธิ์ของโจอี้ ขอรับฉินเย่หานปล่อยม่านลงฉุกนึกถึงคนที่ล้มลงสู่อ้อมอกเขาดวงตาคู่นั้นใสกระจ่างยิ่งนัก อีกด้านหนึ่งหลังจากเขาจากไปแล้วซูหลีเพิ่งจะเดินไปถึงปากประตูเรือน นางมองไปทางรถม้าที่แล่นออกไปไกลๆคิดไม่ถึงว่าคนผู้นี้จะรู้จักโจอี้ดูจากท่าทางของโจอี้ก่อนหน้านี้พวกเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดาเดิมทีนางเองก็ประหลาดใจอยู่บ้าง เล่าลือกันว่าคนผู้นี้มีสุขภาพไม่ดีคิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้วคนผู้นี้จะมีผลงานใหญ่หลวงยิ่งคิดไม่ถึงว่าเบื้องหลังจะมีเรื่องราวเช่นนี้อยู่ด้วย มิผิดคนที่มาในวันนี้มิใช่ใครอื่น เป็นฮ่องเต้ของต้าโจวในราชวงศ์นี้ ตอนที่นางยังเป็นหลี่จือจินก็เคยบอกเซินฉางชิงให้ปฏิบัติต่อคนผู้นี้อย่างดี เพียงแต่ตอนที่นางตายคนผู้นี้ยังมิได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ยังเป็นหลินอ๋องที่ไม่โดดเด่น คิดไม่ถึงว่าตื่นขึ้นมาอีกครั้งคนผู้นี้จะได้ขึ้นเป็นผู้สืบทอดและสถานปนาตัวเป็นฮ่องเต้แล้ว ความทุ่มเทพยายามของนางทั้งหมดในตอนนั้นล้วนสำฤทธิ์ผลหลังจากฉินเย่หานขึ้นครองราชย์เซินฉางชิงก็ได้ไต่เต้าขึ้นอย่างต่อเนื่องสุดท้ายยังได้บรรดาศักดิ์ชั้นโหเวลานี้ถือเป็นคนโปรดข้างกายฮ่องเต้ ซูหลียิ้มเย็นสิ่งที่นางมอบให้ไป นางย่อมต้องทวงคืนกลับมาด้วยมือตนเองให้เซินฉางชิงดีใจไปก่อนสักหลายวันรอจนนางกลับเมืองหลวง นางจะค่อยๆทำให้เซินฉางชิงรู้ซูหากไม่มีหลี่จือจินแล้วเซินฉางชิงก็หาได้นับเป็นตัวอันใดไม่ นายน้อยท่านหมอโจเรียกท่านเข้าพบเจ้าค่ะไปฉินเดินเข้ามา ก็เห็นนายน้อยของนางยืนอยู่ตรงประตูก็มิได้กล่าวอันใดคล้ายกับกำลังงงงันไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดตั้งแต่ที่นายน้อยฟื้นขึ้นมาในครั้งนั้นไปฉินก็รู้สึกว่านายน้อยเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แม้นิสัยยามกระทำการใดจะคล้ายแต่ก่อนทว่าหากไม่กล่าวตามเหตุผล นางรู้สึกว่าเจ้านายตนไม่เหมือนเดิมเลยสักนิด ข้ารู้แล้วซูหลีได้สติวันเวลายังอีกยาวไกลพวกเขาจะได้เห็นดีกันแน่ นางก้าวเข้าสู่ประตูเรือนก่อนจะหมุนตัวมุ่งหน้าไปทางห้องของโจอี้เจ้ามานี่เดี๋ยวนี้โจอี้มองนางปราดหนึ่งหัวคิ้ว ขมวดแน่น อาจารย์ซูหลีเคลื่อนกายเข้าใกล้โจอี้พลางยิ้มกว้างพร้อมกับร้องเรียกเขาหนึ่งคำรบ เดิมทีผู้เฒ่าก็หาได้คิดรับสิทธิ์ไม่แต่ดาวเคราะห์อย่างเจ้าก็เอาแต่จะหาเรื่องอยู่ร่ำไปโจอี้เอ่ยถึงนางก็พลันมีโทสะขึ้นมา นางมาอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่วันก็ทำลายของไปตั้งเท่าไรแล้ว เอาล่ะข้ากับเจ้าพบเจอกันก็นับว่ามีวาสนาต่อกันผู้เฒ่าเองก็รู้จักใต้เท้าซูไทบิดาเจ้าอยู่บ้างซูหลีไม่เคยปิดบังฐานะตนเองกับโจอี้จุดนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้โจอี้ยอมรับนางเป็นศิษย์ เจ้านั้นมีชีวิตขมขื่นแม้พิษจะถูกขจัดแล้วแต่ตุ่มแผลบนหน้าเจ้ายังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งถึงจะรักษาได้ หลายวันมานี้ เจ้าเองก็เคยกลับคำนับข้าแล้วศิษย์ผู้นี้ข้าจักรับไว้ก็แล้วกัน เมื่อซูหลีได้ฟังถึงตรงนี้ก็เผยรอยยิ้มออกมานี่เป็นเรื่องแรกที่นางทำสำเร็จหลังจากที่นางกลายเป็นซูหลีแล้ว เพียงแต่ข้าอยู่เมืองหลวงได้ไม่นานเรื่องราวเมื่อครู่เจ้าเองก็ได้เห็นแล้วโจอี้พูดมาถึงจุดนี้ก็มองซูหลีปราดหนึ่งทันใดนั้นก็เอ่ยปากขึ้นเจ้ารู้ว่าบุรุษเมื่อครู่เป็นใครใช่หรือไม่ ซูหลีนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะพยักหน้ารับ สามเดือนข้าสามารถสอนเจ้าได้เพียงสามเดือนหลังจากนี้ข้าก็จะไปเที่ยวชมใต้ล่าหากเจ้ายอมรับได้ก็จงรั้งอยู่ที่นี่ โหคือบรรดาศักดิ์รองจากขั้นกงได้รับพระราชทานจากฮ่องเต้เนื่องจากมีความดีความชอบ ตอนที่สิบเตรียมตัวกลับบ้าน อาจารย์จะไปที่ใดซูหลีคิดไม่ถึงว่าโจอี้จะจากไปเร็วปานนี้นางได้ยินไปฉินกล่าวว่าโจอี้เพิ่งจะมาอยู่หมู่บ้านหวงซานได้ไม่นานได้ช่วยรักษาคนในหมู่บ้านโดยไม่คิดเงิน ดังนั้นผู้คนจึงพากันเรียกเขาว่าท่านหมอโจทว่าพวกเขากลับไม่รู้ชื่อจริงของเขาและไม่รู้ว่าเป็นบุคคลเช่นนี้ ใต้ล่ากว้างใหญ่เดินทางไปถึงที่ใดก็ที่นั้นแล หลังจากซูหลีได้ฟังก็คิดใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้าวถอยหลังแล้วคุกเข่าลงซูหลีจะเชื่อฟังคำสั่งสอนของอาจารย์ นี่น่าจะเป็นการตอบรับกระมังโจอี้ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มเบาๆพลางลูบเครา ตนเอง เขารู้นานแล้วแม่หนูซูหลีนางนี้มิได้ธรรมดาดังที่นางแสดงออกมา นางรู้วิชาแพทย์และเข้าใจตัวยามิเช่นนั้นหลายวันมานี้ นางก็คงไม่เลือกตัวยาล้ำค่าเหล่านั้นมาเล่นอย่างไม่รู้สึกรู้สา เริ่มจากพรุ่งนี้ในแต่ละวันให้เจ้ามาหาข้าในยามเฉิน วันนี้เจ้าก็ไปพักผ่อนเถอะ เจ้าค่ะ เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไปสามเดือนแล้ว ในสามเดือนนี้ ซูหลีมิได้พบคนตระกูลซูแม้แต่คนเดียว และเงินจำนวนเล็กน้อยที่นำมาจากตระกูลซูก็ถูกใช้จนร่อยหรอหมดแล้วแต่ละวันซูหลีจึงอาศัยวิชาแพทย์ที่โจอี้ถ่ายทอดให้นางมาช่วยรักษาคนในหมู่บ้านเพื่อแลกอาหารในการดำรงชีวิตอยู่ในหมู่บ้านหวงซาน ซูหลีป่วยมานานหลายปีผู้คนต่างก็บอกว่าคนป่วยมักจะเข้าใจโรคอย่างถ่องแท้จึงทำให้เป็นหมอที่ดี นางเริ่มเข้าใจวิชาจับชีพจรในศาสตร์การแพทย์หลังจากที่นางได้เรียนรู้วิชาพื้นฐาน ร่างกายของตนเองกลับแย่ลง นางสามารถฝืนตนเองให้มีชีวิตอยู่ต่อแต่ไม่อาจฟื้นฟูสุขภาพตนเอง หลี่จือจินในยามนั้นเคยได้รับการรักษาที่ดีที่สุด ทว่าเวลานี้หลังจากได้รับการชี้แนะจากโจอี้ยิ่งทำให้นางปราดเปรื่องขึ้นไม่น้อย แม้แต่โจอี้ก็ยังอดชื่นชมไม่ได้ซูหลีเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมยิ่งนัก และพรุ่งนี้ก็ครบสามเดือนตามที่ซูหลีตกลงไว้กับโจอี้แล้ว อาจารย์จะไปแน่หรือเจ้าคะซูหลีมองโจอี้ที่เก็บสัมภาระตนเองเรียบร้อยแล้วกระทั่งเรือนน้อยหลังนี้ก็ยังถูกขายออกไปแล้วนางอดทอดถอนใจในอกมิได้ แม้โจอี้จะบอกว่าอารมณ์ไม่ดีแต่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นแพทย์ก็มิอาจไม่ช่วยนาง ก่อนหน้านี้มิใช่ว่าอาจารย์เคยบอกเจ้าแล้วหรือโจอี้มองนางปราดหนึ่งก่อนจะหยิบบางอย่างออกมาจากย่ามของตนเองพลางกล่าวว่าแม้ข้าจะไม่รู้ว่าเหตุใดเด็กสาวอย่างเจ้าจึงต้องแสร้งแต่งกายเป็นชายแต่เจ้าเป็นเด็กฉลาดข้าเองก็จะไม่ถามให้มากความเจ้าจงรับของสิ่งนี้ไว้หลังจากกินมันลงไปแล้วแม้ไม่อาจเปลี่ยนกายเจ้าให้เป็นบุรุษแต่หากจะพรางกายเล็กน้อยยังพอจะทำได้ ซูหลีรับขวดกระเบื้องเคลือบใบเล็กมาจากอีกฝ่ายในใจนึกคิดไปนับพันนับหมื่นสุดท้าย นางก็ทำได้เพียงพยักหน้าอย่างจริงจังอยู่ตรงหน้าประตูเรือนของโจอี้การได้ผ่านพบโจอี้นับเป็นโชควาสนาของนาง เมื่อนางตื่นเช้าในวันรุ่งขึ้นโจอี้ก็จากไปแล้วเขาทำเพียงทิ้งหนังสือชุดหนึ่งไว้ให้ซูหลีศึกษามันคือตำราที่เขาสู้อุตส่าห์ค้นคว้าอย่างยากลำบากตลอดชีวิตการเป็นหมอของโจอี้นอกจากของเหล่านี้ก็มีสูตรยาที่เขามอบให้นางเมื่อวันก่อน ซูหลีเก็บของเหล่านี้ไว้ในใจเต็มไปด้วยความซาบซึ้งนายน้อยท่านหมอจากไปแล้วพวกเราชุยมามาที่ยืนอยู่ข้างกายซูหลีทอดถอนใจออกมาครั้งนี้ซูไท่โกรธจริงๆนานขนาดนี้แล้วกลับไม่ส่งข่าวคราวมาแม้แต่น้อย หากว่าเขาจะโกรธเคืองซูหลีจริงๆจนไม่คิดจะรับตัวนางกลับไปแล้วเล่า พวกเราน่าจะกลับกันได้แล้วซูหลียกยิ้มมุมปากเบาๆตระกูลซูเองก็มีบัญชีรอชำระอยู่นี่แค้นที่รอชำระก็ควร ชำระให้สิ้น ซูหลีตัวจริงนั้นโง่จริงๆแต่หากไม่มีแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงตัวดีนั้นซูหลีก็คงไม่ต้องก้าวเดินมาถึงจุดนี้และพิษในร่างซูหลีจะว่าอย่างไรก็ดูแปลกประหลาดยิ่งนัก บุตรคนโตที่เกิดจากภรรยาเอกของรองเจ้ากรมขุนนางฝ่ายซ้ายกลับถูกพิษเป็นสิบปีเช่นนี้ไม่แปลกหรือไร ยามเฉินคือระยะเวลา เจ็ดถึงแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โปรดติดตามตอนต่อไป